ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับ ผมยังอยู่ในตลาดนัดอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ เช้านี้กับเช้าวันพุธนะครับที่ 16 กันยายน 2563 นะครับเนาะมื้อนี้มื้อหวยออกนะครับเนาะช่วงเช้านี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งราคางัวสำรวจราคางัวราคาควายนะครับเดี๋ยว EP นี้ผมพาไปเบิ่งนะครับราคางัวขุนนะครับ ประจำวันพุธนะครับที่ 16 กันยายนเช้านี้นะครับราคาที่ถือสิแพงสำหรับพาพี่น้องไปเบิ่งครับผม ครับพาพี่น้องมาเบิ่งด้านนี้ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดี
ครับผมอันนี้ห้องร้านไปแล้วพ่อคมเนี่ย
อันนี้อันเพิ่งซื้อน้ำเพิ่นนะครับ
เพิ่งซื้อป่ะ
ครับผม
ร้านไปแล้วครับพ่อสอบถามเลยราคา
79,000ครับ
79,000โคมนี่79,000เนาะพ่อ เรียบร้อยพ่อเพิ่งซื้อไปนะครับรอรถป่ะพ่อ
รอรถอยู่ครับ
รอรถอ่ะ
โอ้ยไทกะเลิงเนาะครับไทกะเลิงฟาร์มเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
FC ครับ FC
ครับครับขอบคุณครับสำหรับการติดตาม
ครับผม
ไทยพี่น้องไปเบิ่งเขาจะได้หู้ราคาเวลาซื้อขายกันจบแล้วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พร้อมแล้วก็เขาจะได้หู้ราคาในห้อยบนห้องพร้อม
ครับแม่นอยู่ครับ
อันนี้จบแล้วที่ 79,000 บาทเนาะครับ
9,000
ตัวนี้แม่ค่อนข้างที่จะงามเนาะโครงสร้างใหญ่ดีนะครับมันเป็นลูกที่ใดครับตัวนี้หู้บ่
บ่แน่ใจครับน่าที่เป็นเพิ่นว่าลูกที่สองครับ
ตัวที่สองเนาะ ลูกค่อนข้างงามเลยเป็นลูกเล่ครับผม79,000 บาทขอบคุณหลายๆที่ให้ข้อมูลครับผม
ครับผมครับครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม เลือดได้จักเปอร์เซ็นต์นี่พี่หู้ปะ
บ่จักคือกันครับ
60 กว่าอยู่แล้วเนาะ
ประมาณ
นะครับสำหรับตัวนี้เลือดค่อนข้างสูงครับผม ขอบคุณหลายๆครับนะครับสอบถามครับขายไปแล้วผมมาถามข้อมูลให้ ผมจะได้หู้ราคาพี่น้องก็จะได้หู้ราคาเพราะว่าซื้อจบกันที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาถามทางนี้ สวัสดีครับพ่อ อันนี้ห้องอะไรไปแล้วพ่อเนี่ย
35,000
35,000พ่อ <laughs> ยังตกใจเสียงบ่พ่อ
ดึงยังของยังมาเข้าร่างอยู่
35,000บ่โคมเนี่ย
ครับ ตัวบอครับ
โอ้แยกตัว
เล่
35,000ตัวผู้ป่ะพ่อหรือตัวเมีย
ตัวแม่
ตัวแม่ตัวนี้เป็นเล่แม่ครับผม35ครับ35นะใครที่เอาไปเห็ดแม่บอกแม่พันธุ์ก็ได้นะครับ
แม่พันธุ์ได้ขุนได้ครับ
คุณได้ครับสำหรับตัวนี้ เป็นตัวเมียอันนี้เดี๋ยวพ่อ
ยังไม่ใคร ท้องแล้ว
ท้องแล้วปะ
ท้อง7 เดือนแล้วทับโต
ท้องเล่คือกันปะ
ท้องบามันแดงครับ
อ๋อตัวนี้ท้องมามันแดงครับโตไว้
ครับ
ได้อีกเดือนแล้วพ่อเนี่ยตัวนี้
7 เดือนครับ
ได้7 เดือนก็ไก่คอดแล้วท้องแก่ เอามา2ตัวนี่บอกมาเนี่ย
2 ตัวครับ
เดี๋ยวฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับใครสนใจตัวนี้เล่เป็นตัวเมียเนาะครับเนาะตัวนี้ท้องแก่ผสมประมาณแดงไว้7
ครับ
เดือน ขอเบอร์นะพ่อ
087
087
237
237
0924
0924ซื้อยังครับผม
ผมมาครับ
พ่อผมมาอยู่บ้านอย่างเนาะ
ยอดชาติบางยางนี่ครับ
มันอยู่บ้านยอดชาติอำเภอวังยางนครพนมเนาะ
ครับครับ ครับนครพนม
โอเคขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับฝากอยู่คอกยังหลายตัวอยู่ไปเอามาครับมันนี่
ฝากให้พี่น้อง
ครับ
อยู่คอกมีอย่างมีเล่ก็มี
มีเล่ก็มีตัวผู้ก็มีครับ
เล่ก็มีตัวผู้ก็มีเป็นขุนก็มีเนาะ
ครับ
ใครสนใจไปเบิ่งได้มีหลายโตเนาะอยู่คอก
ครับผมครับ
ติดต่อไปเบอร์ที่ผมขอให้ครับไปเบิ่งหน้าคอกเพิ่นได้ มีหลายโตพ่อเพิ่นบอกโอเคขอบคุณหลายครับพ่อ เดี๋ยวมาเบิ่งทางด้านนี้ครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเล่เร็วๆ เดี๋ยวสอบถามทางนี้ทางพี่โอเล่เนี่ยบ่ผิดหวังแน่นอน
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอามาตัวพี่มาเนี่ย
มา สี่ตัวครับ
แม่นมัดป่ะ
ครับตัวใหญ่นี่แม่นเบิด
อันนี้เด้
ตัวนี้ของไอ้เต็มนี่
อ๋อโอเคเดี๋ยวเอาของพี่ก่อน
ครับ
ใหญ่ๆนี่แม่นป่ะพี่
ครับ
ไลฟ์ไปได้เนี่ย
เอิ้น75,000ครับ
75,000พร้อมขุนได้เลย
ครับ
พร้อมขุนได้เลยครับตัวนี้ใหญ่ปะเนี่ย
คุณได้ง่ายปานนี้คุณได้
โอ้ใหญ่ดีเนาะพี่ 75,000 บาท
ครับ
นะครับตัวนี้ยังบริตอนทำยังไม่ได้ยังเลยนะครับเนาะ
ยังครับยัง
ซื้อไปเนี่ย แจ้งคุณได้เลยสำหรับตัวนี้ใหญ่ดีครับ
ฟันสองเล่ม
แค่สองเล่ม โอ้ใหญ่ครับ นะครับ เห็ดพ่อพันธุ์ก็ได้เนี่ย
ครับครับ
เนาะ 75,000 บาทครับให้พี่น้องในเบิ่งโครงสร้างมัน นะครับใหญ่ดีครับตัวนี้ โอเค 75,000 บาทครับตัวนี้ตัวต่อไปครับพี่
ตัวนี้เอิ้น58,000ครับ43ตัวนั้น
อันนี้58,000ป่ะพี่
ครับ
58,000 บาทสำหรับตัวนี้ ลายไปได้อายุพี่
อายุสิอ่อนกว่าตัวนี้ครับยังไม่ได้ ถ่ายแควตัวนี้
ตัวนี้ยังบริถ่ายแขวซ้ำ นะครับเห็นแล้วสองตัวจะพร้อม แจ้งคุณได้เลยถ้าซื้อไปเนาะพี่เนาะ
ครับ
ใหญ่ดีครับโครงสร้างมีตัวใหญ่ๆครับส่วนสูงคุณล่ะครับบัก150หูได้นะครับ บักตัวนี้กับผู้155บวกครับตัวนี้ เนาะใหญ่ดีครับผม พร้อมนะครับ เดี๋ยวมาเบิกตัวต่อไปตัวนี้
ตัวนี้เอิ้น43ครับ
ห้อง43ป่ะพี่43เป็นตัวผู้คือกันครับนะพี่โอเล่ห้อง43ครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตามันนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ135บวกครับ แต่บวก140หรอกครับสำหรับตัวนี้ เป็นตัวผู้คือกัน นะครับ มีอะไรอีกพี่หมดยัง
มีตัวเมียอีกตัวนึง
ตัวเมีย ท้องบ่ตัวเนี้ย
บ่ครับท้องว่างครับ
ท้องว่างบ่ ท้องว่างครับตัวนี้ไผหาแม่พันธุ์แม่เล่อยู่เห็นเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์สำหรับงัวขุนเนาะ รายไปได้พี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้เอิ้น48,500ครับ
48กับอีก500ครับท้องเป่าครับผมนะโครงสร้างใหญ่ยาวครับเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์เห็ดงัวขุนได้ แม่บล็อกแม่พันธุ์งัวขุนได้ครับสำหรับตัวนี้ ท้องเป่าครับ
เพิ่งแยกลูกพี่เลย
มา เพิ่งแยกลูกออกไปได้บ่เฮิงครับเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
บ่เฮิงก็ขึ้นแล้วนะสบายสำหรับใครที่อยากได้แม่พันธุ์ไปเห็ดแม่งัวขุนเนาะเป็นแม่พันธุ์งัวขุน โอเคหมดแล้วเนาะสำหรับของพี่
ครับสี่ตัวครับ
4โต๊ะบันนี้ขอเบอร์บันนี้ครับพี่โอเล่
ครับ 086
086
887
887
6213
6213ครับ
ครับ
พี่โอเล่อยู่เตางอยนะพี่
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับพี่เพิ่นมีงัวงามๆให้พี่น้อง
ครับครับครับ
ได้รับได้ส้มนะครับแบ่งปันตลอดเนาะครับผมโอเคขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ตัวนี้มองเอา
เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ครับผมให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ห้องลายนะครับ
37,000ครับ
37,000เนาะ
ครับ
เป็นตัวผู้ครับ37,000 บาท มือเดียวมาจากตัวพี่
มาสองตัวครับ
สองตัวบ่ตัวใดอีก
ครับค่าตัวข้างหลัง
ตัวนั่นบ่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งตัวนี้ครับเบิ่งหางแปะใหญ่เลยครับสำหรับตัวนี้ นะครับเป็นตัวผู้ครับ อายุรายไปได้พี่ตัวนี้
ประมาณปีปลายนี่ละ
ปีไปปลายเนาะ
15 เดือน15 เดือน
15 เดือนนะครับ ขาวงามดีเนาะพี่เนาะ
ครับ
ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผมตัวหน้าเดทไลน์ไปไหน
65,000ตัวน่ะ
65,000ตัวแม่บ่
ตัวแม่
โอ้แม่เล่ครับตัวนั้นเอาพี่น้องถามมาหลายคนถ่ายแม่เล่เนี่ย
ครับ
แม่ที่เป็นเล่แท้ๆเลย
ครับ
65,000 บาทเนาะ
ครับ
ท้องเปล่าหรือผสมแล้ว
ส้มแล้วครับผสมได้4 เดือน
ผสมพ่อพันธุ์ได้ประมาณ4 เดือน
ครับ4 เดือน
ผสมตัวใดไว้ เป็นเล่ป่ะ
มัน หลีคือกัน
เล่
คือกันบางอย่างครับ
อ๋อ
ของสีแดง
ครับรับรองออกมานี่เลือดสูงแน่นอน
ครับครับ
เนาะโอเคพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ นะครับตัวนี้เป็นแม่เล่ครับเป็นแม่ชาโลเล่ สูงใหญ่ครับผมนะครับ155ได้ครับสำหรับตัวนี้แข้งขาใหญ่ผสมไว้เรียบร้อยครับทับโตไว้ ผสมโตไว้ครับผสมชาโลเล่ไว้นะครับ นะผมเบิร์เนี่ยถ้าลูกออกมาเนี่ยให้ เลือดสูงเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับเนาะ ยอดแสงครับแดดออกแล้วนะครับกกหางใหญ่ครับ หน้าตา นะครับสำหรับใครที่หาแม่พันธุ์แม่เล่อยู่นะครับอันนี้เป็นเล่แท้ๆเนาะ
ให้เป็นลุง อยู่เพื่อนได้อยู่ครับนี่
โอเคบัดนี้ขอเบอร์ไว้ครับผม
เบอร์ผมบ่
ครับแม่นครับ
086
086
231
231
2875
2875นะครับซื้อยังครับ
นายนานแก่นงาม
ครับอยู่บ้านไหนเนาะ
บ้านอำเภอวังยาง
อยู่วังยางนครพนมป่ะครับ
ครับ ครับครับ
โอเคใครสนใจครับมี2โตเนาะ
ครับครับ
ติดต่อเพิ่นได้นะครับเนาะ
ครับ
ครับโอเคพาพี่พาน้องมาสำรวจต่อนะครับตัวนี้ห้องไลฟ์ได้พ่อ
29,000
29,000บ่ครับ
วัวแดงครับ
ครับ20,000กับอีก 9,000 บาทสำหรับตัวนี้นะครับแม่สาวบ่พ่อ
ได้ลูกตัวหนึ่ง
ได้ลูกตัวนึงแล้วแยกไปแล้วเนาะ
แยกไปแล้วครับขายลูกไปแล้ว
อ๋อขายลูกไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ
แต่แม่มันครับ
เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งลักษณะนะครับขอบหูได้ดำนิดนึงเนาะนะครับเบิ่งเต้านมนะครับลูกแรกแยกไปแล้วครับนะครับ เดี๋ยวเบิ่งช่วงท้ายมันเครื่องดำเนาะพ่อนะได้เครื่องดำอยู่เนาะ
เครื่องดำหัวแดง
นะครับเบิ่งช่วงท้ายมัน งามอยู่ครับสำหรับตัวนี้ นะครับ สูงได้อยู่ครับ100เกือบ140นะครับ สำหรับตัวนี้ครับ 29,000บ่พ่อ
ครับ
ว้ายพอฟังตัวเนี่ย29,000ครับ
29,000ครับ ได้ขายลูกมันดีแล้ว ลูกมันคัก
พ่อคนแยกลูกไปได้แล้วนะครับเนาะเครื่องดำอยู่สำหรับตัวนี้ อ่ะโอเคได้ตัวได้ต่อพ่อ ขาวๆเนาะบ่ แม่ลูกขาวครับมาเนี่ย เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้นะครับ
เล่ครับ
ไล่ไปได้ครับพ่อ
55,000ครับ
50,000กับอีก 5,000 บาท
เลือดซื้อครับ ขายบ่ฮอดดอก
ราคาห้อง 55,000 บาทครับ เนาะ นะครับสีขาวงามเลย ลูกได้กี่เดือนแล้วพ่อ
ลูกมันประมาณ4 เดือนครับ
ตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้ครับ
ลูกเป็นตัวผู้นะครับเนาะ ลูกเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวผู้ครับ 50,000กับอีก 5,000 บาท ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม ลักษณะนะครับส่วนสูงนะครับได้อยู่ครับ100เกือบ140นะครับ140ได้อยู่ สำหรับตัวนี้นะครับ ลูกเป็นตัวที่ไหนพ่อ
ลูกเป็นตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเนาะ ลูกเป็นตัวที่สองครับผมงามครับนะสีขาวงามดีเขาใหญ่ดีเนาะพ่อ
ด้วย
เบิกเต้านมมัน นะครับสีเต้าสมบูรณ์ครับผมโอเคมื้อนี้พ่อผมมี2โต๊ะนะครับเดี๋ยวผมขอเบอร์ไว้
ครับ 09
09
333
333
21
21
202
202นะครับซื้อหยังพ่อ
ตายาว
นายห้อยยาวบ้าน
น้องสัง
หนองสังนาแก่นะครับ นายห้อยยาวนะครับเนาะใครสนใจติดต่อเพื่อนไปได้ครับอยู่หนองสังอำเภอนาแกนะครับอยู่บ้านมีอีกบ่พ่อ
ครับ หมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะ
ยังแต่ว่าคุณโพธิ์คำหลายอยู่
มีแต่งัวขุนอยู่ในคอกลายอยู่ <laughs> โอเคขอบคุณหลายพ่อ อ่ะนะครับมาเดี๋ยวมาสอบถามกันต่อครับสวัสดีครับพ่อ
ครับผม
ห้องไลฟ์ได้พ่อเนี่ย
ห้อง35ได้
35วะ
ครับผม
ท้องเป่าวะ
ห้องเป่า
ท้องเป่านะครับเนาะ
ครับ
35 นะครับ
ครับ
ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับเป็นตัวเมียนะครับเป็น
ครับ
บามันนะครับลูกผสมครับสำหรับตัวนี้นะครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขามันสูงใหญ่ดีเนาะ
ครับผมได้ช่วงดี
ในช่วงดีครับยาวใหญ่ดีนะครับสำหรับตัวนี้ นะราคาพอฟังครับ
พอฟังราคานี่เนาะ
โบสูง ราคานี่นะครับ เดี๋ยวมาส่งไพ่นะครับย่างโชว์ตัวน้อยหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวไปตัวนี้ของพ่อมันปะ
ครับผม
ตามได้พ่อตัวนี้
35ตัวนั้นก็ได้
ตัวนี้ก็35คือกัน
ครับผม
เป็นตัวผู้เนาะพ่อ
ตัวผู้
ขุนได้ครับตัวนี้
คุณได้ คุณได้ งัว 25
25 เดือน
ครับ งัว 25 ซื้อมันน่ะบ่แม่นเลข
โอ้บ่แม่นเลข
ครับ
ซื้อมัน25
เลขมันบ่ถึง
25%
ครับ
ตัวนี้ครับประมาณ 25% ครับผม
ครับ ครับ
เลือดประมาณ 25% เป็นตัวผู้ นะสำหรับใครที่หาอยู่ครับผมนะครับเลือดบ่สูงครับผม ให้พี่ในน้องได้เบิ่ง
ครับ
นะครับ
ครับผม
โอเคบัดนี้มาขอเบอร์บัดเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนแรกนึกว่ามันยัง25นึกว่า 25,000 หลายไปได้นะลืมไป
35,000 ห้อง
35,000
ครับ
นะครับเดี๋ยว
<laughs>
เอาโอเคขอเบอร์พ่อ
ครับ 085
085
740
740
6288
6288 นะครับซื้อยังพ่อ
ครับผม ครับ ซื้อแถม
นายห้อยแถมนะครับ
ครับ
นะครับบ้านม่วงลาย
นายห้อยแถม บ้านม่วงลายครับ
บ้านม่วงลายโอเคขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ ครับผมครับครับ ครับ
มีสองโตเนาะ
ครับ
พาพี่พาน้องมาอยู่ทางนี้ครับผมสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
วันนี้มาจากตัวพ่อ
มาสองครับ
สองตัวนี่บ่
ครับ
ห้องลายไปได้นี่ตัวน้อยเนี่ย
ตัวนี้21ครับ
ตัวแดงนี่21บ่
ครับ
ห้อง21 ได้อีกเดือนแล้วอันน้อยเนี่ย
ครับ ประมาณ7-8 เดือนครับ
7-8 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับได้ประมาณ7-8 เดือนครับตัวนี้ครับหนังหนาดีเนาะพ่อเนาะ
หนังหนาดีครับตีน
หนังย่นหนังหนาดีครับสำหรับตัวนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
ตัวนั้น 2,000ครับตัวนั้น
เป็นตัวน้อยครับ
ตัวน้อยตัวใหญ่2,000ครับ
22,000 บาท
ครับตัวนั้น2,000 ประมาณบอก
ตัวนี้ 22,000 เนาะพ่อบนห้อง
ครับ ครับห้องครับ
22,000 บาท
ครับ
เป็นตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่หมดทั้งสองครับ
เมื่อสองบ่เป็นแม่น้อยทั้งสองเนาะ
ครับแม่ม่านครับแม่ม่าน
ใครที่หาอยู่ครับ
สงสัยตัวนี้สงสัยม่านทุกม่านครับจักว่าตัว
22,000 บาทนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 ครับผมต่ำ 30,000 ครับตัวนี้
ตัวนี้22,000ครับ
22,000 เนาะ
ครับตัวนี้11,000ครับ21,000
ตัวนี้ 20,000 กับอีก 1,000 นะพ่อเนาะ
ครับสีแดง
สีแดงเนี่ย
ย่านเงินจะซื้อได้หมดตัวนี้
หนังหนาดีนะครับเป็นงัวน้อยได้ 7-8 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับไปเดิน
สำหรับใครพี่น้องที่หางัวน้อยอยู่นะครับโอเคนะครับฝากเบอร์นะพ่อ
063
063 นะครับ
1
1
2
2
0
0
8
8
8
8
0
0
1
1นะครับครบแล้วนะครับอีกทวนอีกรอบหนึ่ง 063
ครับ เอาตัว
063ยัง
063 1
1
2
2
0
0
8
8
8
8
0
0
1
1 โอเคครบแล้วนะครับเนาะ
ครบบ่ครบบ่ เขาก็ยังลงได้
กับนายห้อยสมปะน้อยครับผม
น้อยสมน้อยจ้อยสมน้อยครับบ้านไม้ไทยเจริญครับ
นะ บ้านใหม่ไทยเจริญนะครับใครสนใจนะครับมี2โต๊ะครับ 21,000 กับ 22,000 เนาะพ่อนะ
ครับ
ติดต่อพ่อเพิ่นมาได้ครับโอเคมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณพ่อครับ
โอ้ ครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวมาสอบถามราคากับแม่เพื่อนสวัสดีครับคุณแม่
เออ
คุณแม่คนสวยประจำตลาดครับโคกศรีสุพรรณครับ
อีกแล้ว
อ้าวเนาะก็งามที่สุดในตลาดเนาะแม่เนาะ อันนี้ห้องรายได้แม่
37
37นะครับเป็นเล่เนาะครับเนาะ เป็นตัวผู้ครับแม่เพิ่นบอกว่า37นะครับ
จ้า
นะครับ
ตัวผู้ก็37ทีเดียว
ว่าตัวนี้ป่ะ ตัวพ้นเอาเล่ก่อน อันนี้ก็37เหมือนกัน นะครับตัวนี้ก็37คือกันนะครับเป็นตัวผู้ครับผม อายุหูอายุอ่ะแม่
บ่แม่น2 ปีนี่นะมา
2 ปีนึงเนาะครับเนาะ ฝากเกษตรกรนะ พี่น้องเฮาที่หางัวเล่อยู่งัวขุนนะครับส่งสากลหรือว่าขุนให้เกษตรกรแบ่งปันเกษตรกรนะครับเนาะแม่มือนี่มีเล่อยู่2โตอันนี้ได้แม่นบ่แม่
จ้า บอกของร้านตัวนั้นเพิ่นขายเท่าไหร่บุ34
อันนี้ของร้าน โอ้ขายไปแล้ว34นะครับมี2โตนะครับอันนี้กับ2 ปีแล้วบ่ได้บ่ บ่ฮอดดอกตัวนี้นะครับปีกว่าๆนะครับเนาะ
บ่ฮอดตัวนี้ ยังติวอ่อนอยู่
ฝากพี่ฝากน้องใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมขอเบอร์แม่เพิ่นให้ อันนี้โทรมาซื้องัวเด้อห้ามโทรมาจีบแม่เพิ่นเด้อครับเด้อ ขอเบอร์แม่ เบอร์โทรนะครับ
080
080
15
15
40
40
919
919นะแม่เนาะซื้อหยังครับ
ซื้อทัศนี
แม่ทัศนี
ซื้อลิ้นกับซื้อแล
อยู่บ้านไหนคุณแม่
อยู่บ้านจันเพน
อยู่บ้านจันเพนเตางอยนะครับผมสกลนครเฮานี่แหละนะครับมื้อนี้มี2โต๊ะครับเป็นเล่นะครับให้พี่น้องพอได้เบิ่งใครสนใจเดี๋ยวโทรไปหาแม่เพิ่นห้ามโทรไปจีบครับโทรไปซื้องัวได้ ขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับผมบรรยากาศยามเช้าครับผมตลาดนัดโคบืออำเภอโคกศรีสุพรรณเช้านี้นะครับ
จ้า
เช้าวันพฤหัสเช้าวันพุธขอโทษหลายๆครับพี่น้องเช้าวันพุธครับที่16กันยายน2563กับมือหวยออก นะครับโอเคนะครับ ตลาดก็เริ่มนะครับงัวก็เริ่มกลับแล้วนะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสำหรับการติดตามรับชมนะครับเนาะ อันนี้ของผู้ใดนะพี่เนี่ย
ขายแล้วครับ
เขาขายเลยบ่ลายไปไหนพี่เนี่ย
สามตัวนี้เท่าไหร่ครับขาย 150,000ครับสามตัวตัวนี้แล้วก็ตัวดำนั่นแล้วก็ตัวหัวโล้นนั่น
150,000 อ๋อ นี่ดำ รวมเลย150,000
ครับ
เฉลี่ยแล้วตัวละ 50,000อ๋อเฉลี่ยแล้วตัวละ50,000ครับ
ตัวละ50,000
ให้พี่น้องได้เบิ่ง ราคาขายแล้วนะครับพอดีผมย่างมาผมลืมไปว่าผมยังไม่ได้ถ่าย นะครับ ใหญ่ดีครับขายเรียบร้อยแล้วครับ3โต๊ะแล้วก็ทางนู่น นะทางนี้ ดอกโลดนี่นะครับนี่โลดเนี่ย นะครับ3โต๊ะ150,000ครับตกเฉลี่ยแล้วโต๊ะละ50,000เนาะโอเคครับสุดท้ายแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณสำหรับ เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับกด Subscribe กดหัวใจฝากด้วยเด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันครับสำหรับมื้อนี้ผมลาไปก่อนแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ